สวัสดีครับกระผมแบกิน วันนี้ จะมา สอนการเอาชีวิตรอด วันที่เราไม่มี ไฟที่จะทำให้อาหาร สุก โอ้ วันนี้ เราไปเจอ กุ้งทะเล กุ้งมังกร ที่ชายหาดก็เลยเก็บมา ว้าว โอ้แม่เจ้า แม่สาวใหญ่ แม่ไม้ลูกติด มันจังน่ากินอะไรอย่างนี้ ขอเอาชีวิตรอดสักวันแล้วกันนะ ขอได้ชิมสักหน่อย ว่าจะมีรสชาติยังไงของดิบๆอย่างนี้ เพราะว่าการเอาชีวิตรอดเรา ต้องจำใจกินของดิบๆ เพื่อเอาชีวิตรอด ให้อยู่ จนถึงวันพรุ่งนี้ ยังไง เสีย เราก็ต้อง กิน เพื่อ ให้ชีวิตรอด ว้าวแม่สาวใหญ่ ว้าว เจ้าช่างใหญ่โตซะเหลือเกิน ขอชิมเป็นบุญปาก สักทีได้ไหม ว้าวอา อะอะ อะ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  อะ โอ้ช่างหวานซะเหลือเกินแม่สาวใหญ่ แม่ไม้ลูกติด ถ้ารู้อย่างนี้ โอ้โห ฉันจะไม่มองใครเลย ฉันจะมองแต่ความดิบของเจ้า ความใหญ่ ความหวานของเจ้า นี่ราดพริกสักหน่อย ความอร่อย จะมาเต็ม เต็มปากเต็มคำ มันช่างอร่อยเสียเหลือเกินแม่สาวใหญ่ โอ้โห ความเผ็ด สิสัดมาเต็มคำ มันจังนวลลิ้นเหลือเกิน ว้าว แม่สาวใหญ่ แม่ไม้ลูกติด ว้าว รู้อย่างนี้ ไม่ต้องใช้ไฟในตัว ใช้แต่ความนัว ในปากก็พอแล้ว ว้าว มันช่างนวลเสียเหลือเกิน โอ้แม่เจ้า ขออีกสักคำ ได้ไหม มันอดใจไม่ไหวเหลือเกิน มันอดใจไม่ไหวจริงๆ โอ้ หวานซะเหลือเกิน เนื้อเจ้าช่างหวานซะเหลือเกิน รู้อย่างนี้ ฉันจะตามหาเจ้า ตั้งแต่วันแรก ที่ข้าได้ออกเดินทางเพื่อเอาชีวิตรอด ตั้งแต่คลอดออกมา ข้าไม่เคยกินอะไร ซึ่งอร่อยอย่างนี้มาก่อน ว้าว แล้วแม่เจ้า แม่สาวใหญ่ก็หายเข้าไปในกระเพาะ ทั้งดุ้นเลย มันช่างหวานเหลือเกิน
หนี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 